โอวาทปิดนะ ให้ปิดอบาย ให้ปิดวัฏสงสาร แล้วก็เปิดทางพระนิพพานเด้อ นะ ก็ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ ที่อาตมาภาพก็ดี พระอาจารย์มหาราเชนก็ดีนะ ได้ นำเสนอให้กับพวกเรา นะ ได้เอามาใช้ เพื่อเป็นบท บทเรียน ของ วิธีทางในการดำเนินชีวิต นะ ไปสู่เส้นทางที่มันประเสริฐสูงสุดนะ ให้แก่มนุษย์คนคนหนึ่งนะที่เกิดมาแล้ว นะ พ้นความทุกข์ยากลำบากในวัฏสงสารเหล่านี้ นะ ได้ พบเส้นทางนะ ของตนของตนได้นะ อาตมาก็แค่เป็น กัลยาณมิตรคนคนหนึ่งนะ เป็นผู้ร่วมเดินทางกับพวกเราเพียงคนคนหนึ่ง เท่านั้นเองที่พระเจ้าท่านว่า กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์อาตมาก็เป็นแค่เพียงบุคคลคนหนึ่ง นะ ที่ได้ เป็นกัลยาณมิตรให้แก่พวกเรา การที่พวกเราจะต้อง พาตนเองพาจิตใจของตนเองนะ ที่หลงอยู่ในป่าออกจากป่านั้น เป็นหน้าที่ที่ทุกคน จะต้องขวนขวาย จะต้องพัฒนาจะต้องฝึกฝนด้วยตนเอง เพื่อจะทำให้การเกิดมาของเราเนี่ยไม่สูญเปล่า นะ ได้รับ สิ่งที่ดีที่สุด ในการที่ก็ให้เราเกิดมา ประการที่ให้เกิดมาเพื่อฝึกฝนสิ่งนี้ให้มัน ได้ดีขึ้น ก็ขอให้ทุกคนน่ะพยายามปิด อบายปิดวัฏสงสารแล้วเปิดทาง เปิดทางให้แก่ตัวเอง แล้วบ้านที่ให้ไปก็ลองฝึกดูนะ เรื่องจริงเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องหลอกมักเป็นเรื่องอลังการอยู่เสมอๆคอยดูมันคอยศึกษามันทุกๆผัสสะทุกๆสิ่งที่มันขึ้น แล้วพยายามเอาเรื่องจริงเนี่ยไปยืนยันกับเรื่องหลอกบ่อยๆแล้วจิตเนี่ยมันจะค่อยๆเอียงมาเอียงมาอยู่กับภาวะความเป็นจริง แล้วก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ อยู่เหนือสิ่งทั้งหมดทั้งปวงอ่ะ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องหลอก คือเรื่องรู้รู้ว่าอันนี้จริงรู้ว่าอันนี้หลอกเนี่ยมันจะมีอยู่ค่อยๆเกิดขึ้น แล้วมันจะเห็น ความเบาความสบาย ความง่ายๆของชีวิต ที่มันเคยรกเคยรุงรังเคย สารพัดปัญหานะ มันวางลง นะ เหมือนเราเอาแก้วใบนั้นน่ะ ที่สัตว์มันถูกวางลงบนแก้ว มันเป็นกฎของมันแต่เราไม่ไปจับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเรา นั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของสัจจะและความจริง ที่เขาทำกับทุกสรรพสิ่ง เราเพียงแต่นั่งดูนั่งศึกษามันไปนะ ฉะนั้น ให้ตั้งใจปิดอบายปิดวัฏสงสารเปิดทาง ไปสู่เส้นทางพระนิพพานนะในในทุกการก้าวย่างในทุกการเดินทางของพวกเรานะทุกๆคนเทินเจริญพร